เก็บเอาหญ้านั่น ถ้าไม่กินแล้วบ่กินเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านบอกให้รถไปก่อน สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับแม่แม่โอ้ยเดินเร็วนะครับ เดินเร็ว
อุ้ยโมเบลก็แซงหนอง โมเบลแซง
ไปแล้วไปแล้วสาวๆหนุ่มๆนะครับหนึ่งหนุ่มนะครับหนุ่มเดียวนะครับแม่แม่ตอนนี้ก็กำลัง จะเดินไปขึ้นนะครับ บริเวณเขาอยู่ทางด้านนู้นนะครับแม่แม่สาวๆ
เฮ้ยมาจากไหน
อันนี้เป็นคลิปสาวๆนะครับกำลังเดินไปนะครับ บริเวณนะครับ อยู่บนเขานะครับแม่แม่มารับชมให้แม่แม่ได้รับชมนะครับนี่แม่แม่
เฮ้ย ไปอย่างเจ้าบาทนะหือ
ปัว บรรยากาศสาวๆสาวเป้เดินหลังเพื่อน
โน่ไล่สุดซื้อรถ ไอ้เพื่อน ไล่ไล่สดซื้อสิบล้อคือเขาบ่
บรรยากาศสวยๆนะครับนี่โอ้ยสวยมากนะครับแม่ๆบรรยากาศ
สิบล้อก็ซื้อล้านแปดที่พอกู ล้านไว้ไม่ล้านแปดหมื่นนี่ล้านแปดแสนนี่เลย
ยายเก๋บอกว่าไอ้จีซ่ามันน้ำผัวยังอย่างไร
ไปเลยโมเบล
ว้ายพ่อเบลดู เอ้าสวงก็ไม่ใช่ ป้าดิป้าสมูดิ
โอ้ยหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ ฮึบไปเลย เดินกับบุญเพิ่มดีวานะครับนี่แม่บรรยากาศสาวๆไปเลยครับไปเลยโอ้ย บริเวณก็สวยมากๆนะครับนี่แม่แม่ทุกคนทุกท่านบริเวณ ไปรถได้ชาร์จแบตไว้บ่
นี่หยัง
โทรศัพท์
ชาติ
เออ
อยู่ในกระเป๋า
ไปกันเลยสาวๆโอ้ยสาวๆอวบ ฟังพี่ดาววันนี้มาในชุดสีม่วง ครับพี่ดาวส่งเข้าประกวด <laughs> คนสวย อันนี้เบื้องหลังนะครับนี่แม่ๆอยู่ข้างบนนะครับนี่โมเบล อยู่กับพ่อโล้น อยู่ข้างหลังนะครับ
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ็ดอันนี้ใหม่
ยัง
สายประโคน ดึงขึ้นไปจ่อข้างใน ทำให้
มีลาความไม่มันเอาความไปอยู่ใน ปล่อยไปเลยทหารนั่นปล่อยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปแล้วสองสาว
เห็นท่องเขาวะ
พัง นุ่มนิ่มไปก่อนเพื่อนๆเลยนุ่มนิ่ม เจ๊บุญมีเชือกสองเจ๊สุนารีเชือกสาม บริเวณนะครับแห่งานอยู่ในเขานะครับนี่แม่แม่บริเวณโอ้ยสวยๆกันคนโน อุ้ยรอขนาด
ไอ้กันรอเนาะ
<laughs> รอขนาดรอขนาด ไรแล้วนะพี่น้ำ ไปเลยครับนี่แม่แม่ บรรยากาศนะครับ มาแล้วนะครับอันนี้ก่อนขึ้นเขานะครับนี่แม่แม่บริเวณนะครับลูกๆพักอยู่ตรงนู้นตรงพระนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับวันนี้ วันนี้ นะครับวันนี้นะครับแม่แม่อยู่ไม่ไกลนะครับแม่แม่อยู่ไม่ไกล วันนี้พักอยู่ใกล้นะครับแม่แม่สถานที่แห่ก็อยู่ใกล้โอ้น้ำปีนี้น้ำขึ้นไหลวะพ่อปีนี้ ปีนี้น้ำไหล โอ้
น้ำเขาปล่อยมาแต่ฝุ่นเด้
ส่งเสียงเซลหา บุญเพิ่มแล้วโมเบล
เขาเฮ็ดให้น้ำปล่อยน้ำเข้ามานี่เด้
บรรยากาศโอ้ย
เฮ็ดให้บรรยากาศน้ำไหล
ปีนี้น้ำไหลเนาะบรรยากาศ
คุณเด้เขาสูบทางขึ้นมา
ทีนี้เขาสูบนะครับแม่แม่สูบทางนู้นหรือเปล่าไหลลงมา งานบุญประจำปีโอ้ยพี่ดาวคนสวยเจอด้านหน้านะครับนี่แม่แม่ด้านหน้า
เฮ็ดใหม่
ทำไมเขาสูบลงมาบ่ อยากเขาสูบมาแต่ผลมาพี่ ปล่อยลงมาปล่อยให้มันมันนำหลายๆอยู่ทางพี่ <laughs>
ตกทางได้พ่อใหญ่มัวแต่แนม มันสิตกท้องร่องได้
ตกล่องตกล่อง
ต้นบางคุนั่น
<laughs> อันนี้บรรยากาศนะครับนี่แม่แม่ถ่ายให้แม่แม่ได้รับชม บรรยากาศสาวๆ มาแห่บนเขาเลยครับรอบๆเขาเลยนะครับบริเวณภูผาม่าน นะครับนี่แม่แม่บรรยากาศนะครับลูกๆ
เออ
on tour วันนี้โอ้ on tour ไปแห่งานโอ้ติด on tour เนาะแม่แม่ติด on tour <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นภูเขานะครับสาวๆ มีสาวๆโอ้บ้านรีสอร์ทนะครับแม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ รีสอร์ท รีสอร์ทท่านนะครับ
หืม
โมเบลเรียกหาเพื่อนแล้วโมเบล วันนี้ขอให้ได้แขกท่านเดียวเด้อวันนี้มันหมานเด้อ <laughs> มันหมานเด้อโมเบล แขกท่านเดียวจะนะครับเดินสะดวก เดินง่าย โมเบลรับแขก สาวๆก็กำลังปีนเขานะครับแม่ๆปีนเขา โอ้ย เขาก็สวยมากๆแม่ๆ
ฟังผมเห็ดเลย
นี่เดี๋ยวห้องน้ำกำลังเฮ็ดใหม่
พวกเขาตัวนี้มันต่ำกว่าเก่าแล้วเขาเจาะลงมองลูกบุญแลนขึ้นไป
ห้องน้ำ ใส่ เออ ลูกบุญขี่รถไปนะ
เออแล้วขี่ขึ้นเขา
<laughs>
เขาไปสูงกว่าตัวนี้อีก แล้ว
โอ้มันนี่ปีนี้คือมีหญ้า ปีนี้ทำไมมีหญ้ากิน
อยาก
หญ้าปลูก ถ่ายคลิปเอานี่ หญ้าหญ้าโอ้ยน้องช้าง เดินไปคนละทิศคนละทาง บรรยากาศถึงแล้วนะครับเดี๋ยวแม่เทพนครแกนครับวิว แกนแคนยังเกาะ แกนแคนยอดภูผาม่านโอ้หมองท่องเที่ยวเลยนะครับถึงแม่แม่ อ๋อ เขาถ่ายรูปเฉยๆบ่หรือเขาท่องเที่ยวไปรถนี่ไหมหรือเขาไหวอันนี้ซื้อ
เที่ยวเขามาเที่ยว
นี่ไหม
นั่นละเขามาเที่ยวท่องเที่ยว
โอ้ยสวยมากๆเลยนะครับแม่แม่ขึ้นมานะครับ มาปีนี้ก็ปีกี่นะปีที่ไหนแล้วพ่อล้น ปีที่สี่ปีที่ห้าบ่ ปีที่สี่ปีที่ห้านะครับแม่แม่เนี่ยโอ้ยเขา เขาสวยมากนะครับแม่แม่ทุกคนทุกท่าน มาถ่ายทอดสดนะครับแม่แม่ถ่ายคลิปนะครับวิวสวยๆให้แม่แม่ได้รับชมนะครับบรรยากาศ วันนี้ต้นกล้วยตัดเดี๋ยว ทางนู้นก็นะแม่แม่คนทำงานนะครับรถแมคโครนี่คือเล็กเลยนะครับแม่แม่รถแมคโครอยู่ทางด้านนู้นนะครับ สวยมากๆสาวๆก็ขึ้นมานะครับเกือบจะครบกันแล้วนะครับแม่แม่สาวๆสาวๆหนุ่มๆจะครบกันแล้ว
เฮ้ย ว่าพี่หยังดอกเว้ย
แต่สำหรับคลิปนี้อะไรนี้นะครับก็ขออนุญาตแม่ๆจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ
อุ้ยเว้ย สูงต่อสูงแม่